หนึ่งสองสามสี่ห้า กับผมพระมหาอดิศักดิ์อุปวัฒโนนะครับขออนุญาตถ่ายภาพครูบาอาจารย์ วัดบ้านเก่าบ่อนะครับอำเภอหัวตะพานจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ ออกลำดับบิณฑบาตนะครับสายบ้านแสนสุขนะครับ ตอนนี้อยู่ที่หน้าอนุสรณ์สถานทินบุรพาจารย์ วัดบ้านเก่าบ่อนะครับวัดบ้านเก่าบ่อนี่จะมีสาย บิณฑบาตด้วยกันสามสายนะครับ สายบ้านโพนแพงเป็นสายไกลนะครับ สายบ้านบ่อชะเนงและก็สาย บ้านแสนสุขนี้นะครับ เด้อ ครูบาอาจารย์จำพรรษาด้วยกันนะครับหนึ่งร้อยสิบสองรูปนะครับแล้วก็มี แม่ขาวแม่ชีนะครับญาติโยม ปฏิบัติธรรมนะครับประมาณ สี่สิบกว่าชีวิตนะครับสามเณรไม่มีนะครับ ครูบาอาจารย์นะครับจะแบ่งกันไปบิณฑบาตสามสายนะครับ สายไกลนะครับบ้านพลแพงนะครับพระอาจารย์สมุทัย วิสารโทนะครับ ผู้ช่วยเจ้าวาดวัดบ้านเกาบอนะครับจะนำพา คณะสงฆ์ออกไปบิณฑบาตสายนั้นนะครับแล้วก็มี สายใกล้นะครับสายบ้านบ่อชะเนงเป็นสายผู้สูงวัยนะครับคณะสงฆ์ของวัดบ้านเกาบอ จะไปบิณฑบาตรวมกับวัดบ่อชะเนงนะครับ เด้อนะครับ แล้วก็มีสายนี่นะครับสายบ้านแสนสุขนี่นะครับ ระยะเดินไป นะครับสองกิโลนะครับเดินกลับมาสองกิโล รวมเป็นสี่กิโลนะครับ ขออนุญาตถ่ายภาพครูบาอาจารย์นะครับ อยากให้เห็นภาพบรรยากาศนะครับอยู่ด้วยกันแบบนี้นะครับ อาศัยการอุปถัมภ์ค้ำชูของญาติของโยมนะครับ ครูบาอาจารย์อยู่ด้วยกันหลายๆรูปนะครับแต่ว่าไม่ได้ออก บิณฑบาตทุกรูปนะครับบางรูปก็เป็น แผนกทำงานก่อสร้างนะครับ ฝ่ายทำงานก่อสร้างนะครับฝ่ายดูแล กับปิยภูมิโรงครัวนะครับ ฝ่ายพยาบาลดูแลพระภิกษุอาพาธนะครับ หลายแผนกหลายฝ่ายด้วยกันนะครับวัดบ้านเกาบ่อ นะครับอาศัยพละกำลังเรี่ยวแรง สายทานศรัทธาจากญาติโยมนะครับให้การ อุปถัมภ์ค้ำชูวัดวาพระศาสนานะครับ ไปบิณฑบาตกลับมานะครับญาติโยมก็จะตาม มาจังหันที่วัดนะครับ แต่ว่าญาติโยม ที่มาจังหันนะครับบ้านพูนแพงบ้านบ่อชะเนงบ้านแสนสุขนี้นะครับ จะได้ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ นอกจากนั้นอาหารการอยู่การฉันนะครับภัตตาหารต่างๆ ก็เกิดจากญาติโยมนะครับ ทั้งญาติทั้งโยมทั้งครูบาอาจารย์นะครับที่ใกล้ที่ไกล บางครั้งก็นำ ภัตตาหารต่างๆนะครับเครื่องครัว มาถวายไว้ที่โรงครัวนะครับ โรงครัววัดบ้านเก่าบ่อ บางครั้งญาติโยมนะครับ ก็โอนปัจจัยมาบ้างนะครับผู้อยู่ไกล ผู้อยู่ใกล้ก็มาถวายปัจจัยนะครับพระเดชพระคุณหลวงตา มอบปัจจัยเหล่านั้นนะครับให้ พระอาจารย์พระครูบดิกานุเพียรนะครับผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดบ้านเก่าบ่อฝ่ายกัปปิยภูมิลงครัวนะครับแผนกกัปปิยภูมิลงครัวนะครับ แผนกกัปปิยภูมิลงครัวนะครับไปซื้อนะครับ ของที่ตลาดเจริญศรีนะขอโทษขออภัยนะครับ <laughs> ไปซื้อของที่ตลาดเจริญศรีนะครับ สิบห้าวันไปครั้งนะครับ ไปถ่ายวิดีโอแต่ละครั้งนะครับประมาณ เจ็ดหมื่น กว่าบาทนะครับ ค่าใช้จ่ายในการซื้อกับข้าวนะครับ ไม่ได้ซื้อทั่วไปนะครับเจาะจงด้วยนะครับ พระอาจารย์พระครูบอกว่าเวลาจะไปซื้อนะครับให้แม่ขาวแม่ชีผู้ทำครัวนะครับตรวจดูว่าจะใช้ ภัตตาหารอะไรบ้างจะทำอะไรบ้างนะครับ ซื้อแต่สิ่งที่จำเป็นจริงๆนะครับ สาธุอนุโมทนา เดินด่วนจังมาทีหนึ่ง <laughs> นะครับหลังจากไปจ่ายตลาดนะครับซื้อของที่ตลาดเจริญศรีนะครับ กลับมานะครับ ครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าหน้าที่ที่โรงครัวนะครับก็จะช่วยกันยกนะครับ บางครั้งนะครับอาจารย์พระครูท่านก็จะโทรบอกนะครับว่าช่วง นะครับไปจ่ายตลาดกลับมานะครับช่วงที่นำเอา นะครับผักผลไม้ต่างๆลงนะครับให้ไปถ่ายรูปให้ด้วยนะครับ ก็ไปถ่ายรูปไว้นะครับ จนรู้นะครับว่า ประมาณเท่าไหร่เท่าไหร่นะครับ ราคาผักกับผลไม้นะครับแล้วก็เนื้อปลาเนื้อหมู เนื้อไก่ต่างๆนะครับมันจะประมาณครึ่งๆกันนะครับ ค่อนข้างจะมีราคานะครับพวกเนื้อต่างๆนะครับ ได้มาแล้วก็มาให้แม่ขาวแม่ชีนะครับญาติโยมคุ้มวัดบ้านเก่าบ่อนี่นะครับช่วยกันปรุง ภัตตาหารถวายพระนะครับ สาธุ ถวายเป็นภัตตาหารเช้านะครับช่วงนี้มีแต่ภัตตาหารเช้านะครับ ช่วงที่มีนวกะภิกษุนะครับบวชเฉลิมพระเกียรตินะค่อยมีภัตตาหารเพลนะครับ เด้อขออนุญาตถ่ายภาพบรรยากาศนะครับ ครูบาอาจารย์วัดบ้านเขาบ่อออกรับบิณฑบาต สาธุสาธุ สาธุสาธุ ห่วยเบิ่งไม้แบบนั้นให้นี่เด้อ ถูกให้เบิ่งตะกี้แล้วว่าซั่น ต้องการระบาดอยู่หั่น มีปัญหานะครับ ไมค์ที่ใช้กับพระเดชพระคุณหลวงตานะครับเวลาไลฟ์สดเวลาถ่ายวิดีโอต่างๆนะครับ มันมีปัญหาเยอะนะครับบางครั้งก็ไม่มีเสียงเลยนะครับ ก็เลย ปรึกษากับโยมท็อปนี่นะครับ ให้เขาดูยี่ห้อนั้นยี่ห้อนี้ให้นะครับ เด้อนะครับ ว่าจะออกไหมนะครับ เวลาไปถ่ายภาพพระเดชพระคุณหลวงตานะครับ ถ่ายภาพวิดีโอมันไม่ได้เสียงนะครับได้แต่วิดีโอมาเฉยๆนะครับ ก็น่าเสียดายนะครับ หลวงตาให้ธรรมะนะครับแต่ว่าได้แต่ภาพไม่ได้เสียงธรรมะนะครับ ก็เลยพิจารณาใคร่ครวญนะครับ ราคาประมาณ ห้าพัน กว่าบาทนะครับ นะครับตั้งใจไว้นานแล้วนะครับแต่ยังไม่สำลิดผลสักทีนะครับ มาถ่ายรูปเด้อมื้อนี้เด้อ
อืมผ่าเลย
เดินเดินจะมาหนึ่งที คุณพ่อจันดีนะครับที่อยู่ด้านหน้านี่นะครับ เวลาไปจ่ายตลาดซื้อของกับพระอาจารย์พระครูบดิกานุเพียรนะครับคุณโยมก็จะไปด้วยนะครับช่วยยก นะครับนำสิ่งของต่างๆขึ้นรถช่วยพระอาจารย์พระครูนะครับ เด้อนะครับไปด้วยกันหลาย ท่านด้วยกันนะครับโยมบ้างครูบาอาจารย์บ้างนะครับ พอที่จะได้ยกของต่างๆขึ้นรถนะครับ บางอย่างมันก็มีน้ำหนักนะครับ ญาติโยม ที่ตลาดเจริญศรีนะครับคุณแม่แพงโยมเสกโยมนิดหน่อยนะครับ เจ้าของร้านยิ่งเจริญทรัพย์นะครับเขาเห็น อาจารย์พระครูนะครับไปซื้อบ่อยก็เลยตามมาดูที่วัดนะครับ ทำไมซื้อเยอะเหลือเกินนะครับ พอมาเจอครูบาอาจารย์ที่วัดบ้านเก่าบ่ออยู่ด้วยกันร้อย ก็รูปโยมก็เข้าใจนะครับ ตอนแรกนึกว่าซื้อไปทำบุญทุกวัน บุญอะไรจะขนาดนี้นะครับ พอมาดูแล้วโยมเขาก็เลยเข้าใจนะครับเวลาพระอาจารย์พระครูท่านไปซื้อของนะครับ นอกจากซื้อแล้วโยมก็ยกถวายนะครับ พวกผักพวกผลไม้ต่างๆนะครับเครื่องครัวนะครับเตรียมไว้ให้เลยนะครับ บางครั้งของมันมากเกินไปนะครับขายไม่ทันนะครับโยมจะโทรศัพท์มา ให้พระอาจารย์พระครูนะครับ ไปรับเอานะครับนำรถไปรับเอาที่ ตลาดเจริญศรีโน่นนะครับ อุปถัมภ์ค้ำชู ครูบาอาจารย์วัดบ้านเขาบ่อมานานนะครับ เมื่อก่อนก็ไม่มีโอกาสได้ไปถ่ายภาพนะครับไม่ได้มี ความรู้นะครับพอ เข้าไปนะครับที่โรงครัวบ่อยนะครับถ่ายภาพวิดีโอต่างๆ ก็เลยได้รู้เรื่องราวนะครับอาจารย์พระครูก็เล่าให้ฟังนะครับ โยมเขาให้การอุปถัมภ์ค้ำชูนะครับเวลาไปซื้อ พระอาจารย์พระครูท่านก็ไม่ได้ลงรถนะครับ ชี้เอานี่นี่นี่นะครับโยมเขาก็ยก ขึ้นให้รถนะครับขึ้นบนรถนะครับแล้วก็ตรงไหนที่จะถวายนะครับ ส่วนซื้อต่างหากส่วนถวายต่างหากนะครับ แล้วก็นำมาให้แม่ขาวแม่ชีนะครับปรุงเป็นภัตตาหาร ถวายพระนะครับ สุขภาพแข็งแรงเด้อคุณยายเด้อ สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงเด้อ หันหน้ามาเบิ่งกล้องให้แหน่เด้อ นานๆจะมาครั้ง
อาจารย์บ่ได้ไปนำอาจารย์มหาพงษ์ค่ะ
บ่ได้ไปแล้วข้าแต่ถ่ายรูปอยู่นี่แหล้ว สุขภาพแข็งแรงเด้อผู้เฒ่าเด้อ สาธุสาธุ โอ้ตัวสีเหลียวเสียงยังวันๆเนาะปู่เสริมเนาะ
จ้าจ้า
ตัวเสียเหลียวเสียงยังวันๆอยู่หั่นนี่ สาธุสาธุ เออ สาธุสุขภาพแข็งแรงเด้อ
สาธุสาธุ
สาธุสาธุ สาธุ สาธุสาธุ มาถ่ายรูปเด้อมื้อนี้เด้อ
ค่ะ
สาธุสาธุ มาถ่ายรูปเด้อมื้อนี้เด้อพ่อใหญ่น้อย
สาธุสาธุ
สาธุสาธุ สาธุสาธุ โอ้ลูกชายมาใส่บาตรนำมื้อนี้ สาธุสาธุ